สวัสดีครับ เอ่อมื้อนี้ช่องแม่ฉลองกับนางฟ้า สีได้มาให้อาหารปลาดุกครับ ปลาดุกที่เลี้ยงไว้นี่แหละเลี้ยงไว้โดนเติบแล้วละ มื้อนี้สีทายน้ำมันพร้อมก็เลยสิให้อาหารมันกินให้มันกินอิ่มก่อนค่อย ค่อยทายน้ำมัน อ่าพี่น้องเด้อปลาดุกตัวใหญ่ไปได้แล้ว พี่น้องดูนะบึ้มบั่มบึ้มบั่มกันมาแล้วพุ่น ก่อนอื่นให้มันกินอาหารอิ่มซะก่อนแล้วค่อยทายน้ำมันถ้าเราทายก่อน ทายน้ำก่อน มันสิย่านคนหรอมันสิบ่กินอาหารมื้อนี้ อันนี้อิ่มซะก่อนค่อยดูดน้ำออกแล้วก็เอาน้ำใหม่ใส่ครับพี่น้อง เบิ่งเด้อพุ่นน่ะ ตัวใหญ่เติบเลยพี่น้องปน ประมาณห้าตัวโลเดี๋ยวนี้ อ้าว ให้เพิ่นอิ่มๆซะก่อนค่อยสิถ่ายน้ำให้เพิ่น มันสั่นเพิ่นสิบ่กิน อ้าวเท่านี้ก็พอละอิ่มแล้วล่ะป่านนี้ ผมกินให้หมดซะก่อนจักหน่อยค่อยสูบน้ำออก ผักตบออกมาใส่นี่ก็ใส่หน่อยๆต้นเด้พี่น้องที่แรกนะ คือขยายพันธุ์ไม่พูด ผักกันจองคือกันหมดนะใส่ต้นน้อยๆนึง มึงดูมันออกมาพุ่นน่ะแถมออก แม่แพร่ลูกอีกพุ่นนะมึงดู นอน้อยกำลังเกิดอีกตั้งหลายพุ่นนะ หมากที่มันล้มลงมันก็เป็นนอน้อยเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็ฮู้จัก มันแพร่พันธุ์จังได <laughs> นี่นอน้อยมันเห็นบ่พี่น้อง อ๋อผักกันจองแห้งสิปลูกง่ายถ้าปลูกขาย ซุมื้อมีแต่ปลูกแหละครับ หาธรรมชาติขายนี่ยากแล้ว ปลูกเองกินเองเหลือกินก็ขายว่าซั่นแหละ ปลาดุก หนวดพะยะพะยะอยู่ อันนี้ก็เลี้ยงเองกินเองเหลือกินค่อยสิขายนี่ นี่พี่น้อง เป็นสิล่ะเฮา หาวิธีการอยู่ให้ได้ ดำรงชีพอยู่ให้ได้ บ่คือสมัยแต่ก่อนแต่เก่าเด้แต่กี้มันบ่อึดบ่อยาก อยากกินปลากับพายแหลงทงลงหนองไปก็ได้กินแล้วได้ซุมื้อนี่ห้วย ถ้าบ่เลี้ยงกินเองนี่ยากอยู่พี่น้องผู้สิหาปลาได้ คันหาได้ก็ยากหลาย คันยามอ่าเดี๋ยวจักหน่อยสิสูบน้ำออกให้เบิ่งได้อพี่น้องเด้อเอา เดี๋ยวสูบน้ำออกให้เรือหน่อยๆแล้วค่อยสิ อยากมาแห้ง
อันนี้ยังตะเซ็ตเนี่ย
โอ้กำลังสิเฮ็ดเครื่องปั๊มน้ำสิสูบน้ำออกจากปลาดุก ถ่ายน้ำให้มันก่อน น้ำมันนั่น เขียวหลายแล้ว
อันนี้ห่อคักพอดีติ
อ๋ออันขี้เล่นที่เขา
ห่อเครื่องเขาเอิ้นอิหยังเครื่องปั๊มอิหยัง
เครื่องปั๊มปั๊มเฮ็ดจังซี่อัน เศษใบไม้ใบหญ้าเข้าไปอั้นมันมันแล้วมันบ่ไหล
โอ้ยหอนใส่กับบ่เย็นหั่น
ไม่เย็นดอก
ทำอะไรทำปลา
กำลังจะสูบน้ำออกจากปลา
อิหยังเอาปลาติ
ว่าสิมาเบิ่งปลาเนี่ยนะคันเหลือกินก็จะขอซื้อแล้วแนวว่าซั่นนำพ่อใหญ่น่ะ
โอ้ พอดีตอนนี้เพิ่นว่าสิเปลี่ยนน้ำ
สิเปลี่ยนน้ำบ่พ่อใหญ่
เปลี่ยนน้ำ
อ้าวคือสายไฟเป็นตาย้านแท้มันหยัง
แต่คือเป็นอย่างดอก
โอ้สิ
อยู่ยังไงนี่
จังว่าตัว
น้อยๆแล้วบรรจุได้หลายอยู่
ซื้อ ขอซื้อไปย่างจักโลสองโลนี่นะ
พอดีกินได้ล่ะเนาะตาสิทธิ์
ผู้ได้กินประมาณห้าตัวห้าตัวโล
เออ
ห้าตัวหกตัวโล
เอาไป เอาไปฝากขายไว้ร้านค้าแต่ว่า
เออสิฝากพี่ดอกขั้นมันเลีย
พอได้ทุนขึ้น
<laughs> เบิ่งก่อน
มาถามซื้อว่าซั่น
เอาอยู่ดีละดีเลิศ กินบ่เบิดดอก เอาไปกินมื้อละสามตัวสี่ตัวเนาะ
ได้ขายเนาะ เอาดี
นี่ปั๊มน้ำเอาผ้าเขียวห่อไว้เพราะว่าเศษใบไม้ใบอะไรก็สิเอาไปอัดปั๊มมัน อัดใบพัดมันบ่หมุน นี่เด้อมันก็สูบไปแล้วพี่เดี๋ยวไหลจนๆนี่พี่ แป๊บเดียวก็เบิกบกแล้วพี่น้องอีกจัก
พอดี
แม่ค้ากำลังสิมารับเอาปลาน้ำ
น้ำแห้งก็สิ คันมีหลายแน่ก็สิรับไปขาย
นี่ฮอดปลาเค็งปลาเค็งเอาวะ
อยากได้อยุ่นแล้วมันเป็นปลาบ้านเฮานี่แซ่บโพดนี่ มื้อนี้สิขอรับไปจักห้าหกโลสิพอได้บ่เนาะ
<laughs> ได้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  เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งน้ำบกลงมันสิมีหลายปานใด คิดว่าสิหลายเติบพี่ดอก เพราะว่าเอาไปกินก็บ่ทันได้กินหลายปานใดไหมกิน
น้ำก็ได้ประโยชน์กันละ
ไหลใส่ต้นไม้ต้นไรไปพุ่นแล้ว
ได้ต้นไร
ไปคุยได้ดีได้นี่
อืมได้ปานใดเนาะ
เรื่องของเขานี่ละ
โอ้ไหลเวิบเวิบลงเนาะ
ห้าสิบเส้นเออแป๊บเดียวก็หมด
สิมารับให้จนหมดพุ่นละเด้อปลานี่ก็ได้
<laughs> เอาพี่น้องหลังจากสูบน้ำแล้ว น้ำแห้งแล้วก็จังซี่เลยพี่น้องในป่า มึงก็เด้อมันน้ำมันถ้ามันน้ำมันส่งสี สีดำๆเนี่ยเขาก็เปลี่ยนออกประมาณเดือนละเที่ยละพี่น้อง สูบออกหมด แล้วเขาก็เบิ่ง ความสะอาดให้มัน ปลาได้เกือบสามเดือนแล้วพี่น้อง ตัวซ้ำนี่ละนี่ว่าผู้ มักกินก็ได้มักขายก็ได้แล้วนี่
ไปกินนั่งอยู่บ่เซาไปเลียซ้ำนี่
เออก็เก็บไปกินเรื่อยๆแล้ววะ <laughs> เหลือ
กินได้ยาก็บ่เอาไปกินก็เหลือซ้ำนี่
เดี๋ยว เออไม่ได้อยากกันมาสอยเอาไปกิน
เปิดรูปนี้ก็เอาลงใหม่
อ่าเมื่อชุดนี้เขาเจียวลงไหม แต่มีผู้ซื้อก็ขายไปซะแล้ว
แต่ปลาเค็งเขาก็ใหญ่เติบเนาะ
อ่าปลาเค็งก็มีอยู่บ่อพุ่นอย่างเงี้ยเติบแล้วละแต่ว่าท่านได้กินเที่ยวปลาเค็ง ให้เอาซุปนี้ซะก่อนปลาเค็งมันใหญ่เต็มที่คนค่อยกินมัน ให้อาหารก็ให้เศร้าให้แรงนะพี่น้องอาหารเม็ดเท่าธรรมดานี่ละ บ่อนี่ตะกอนใส่บ่อผ้าใบ เอาผ้าใบปูมันหัวพี่น้อง น้ำลอยแห้งนี่เติมเสมอเสมอ บาทนี้ก็เลยเฮ็ดปูนซีเมนต์ซะเลยเอาปูนซีเมนต์ลาดเลยบัดนี้เออ บ่หัวจักเถื่อบัดนี้ เอา ผลผลิตก็จังซี่ละพี่น้องสามเดือน อ่าได้อยู่ได้กิน เศรษฐกิจพอเพียงแต่เฮาซุมื้อนี้หากินน้ำห้วยน้ำหนองมันก็หายากเด้ มันก็มีดอกมันหายาก อันบ่ฝีมือซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่บ่ได้กินมันดอกปลาน่ะ
น้ำก็ใส่ผักได้
อ่าได้เลี้ยงของสิละ
น้ำคดผักก็ดี
อ่าน้ำนี่ น้ำมันสูบออกนี่ก็ไปหดต้นไม้ผุนทางพูนงามคัก เปิดใส่ต้นปาล์มแน่ต้นดอกไม้ต้นหยังเนี่ย
ต้นดอกไม้ก็งาม
งาม
อุ้ยสั้นเยี่ยม
ปวด
<laughs> พี่น้อง
ปุ๋ยสั้นเยี่ยมในพี่น้องดอกไม้ที่ถือน้ำมานี่เบิ่งดูพุ่นอ่ะ ต้นสมหม้อก็โอ้ยใหญ่คาดลาดขึ้นมากระดกปีนี้พุ่นอ่ะเอาน้ำนี่แล้วหดอ่ะ หมากโดกดกพี่น้องสมหม้อปีนี้พุ่นอ่ะอยู่เทิงห่มมัน ป่านี่ล่ะห่มสาป่านี่ล่ะ
ได้ประโยชน์หลายอย่างเนาะน้ำก็ใช้เป็นประโยชน์
เออน้ำก็เอาจากนี่ละหดอ่ะ
คนเบิ่งยอดผักติ๋วเนี่ยถืองาม
ครับ ยอดสมมงมึงดูพี่น้องพุ่นอ่ะซักลากอีกแล้วพุ่น
นี่ผักติ๋วคือกันนี่ถืองาม
ผักติ้วกับคักผักมิกกับคัก
นี่นะผักติ๋ว
นี่ยอดผักติ้วเบิ่งโลดพี่น้องพุ่น
น้ำปลา
น้ำป่าบักฮุงกับพ่อบักฮุง ดอกกระเจียวกับคักงามอึ้งตึงยังบ่ได้ขยายอยู่ปีค่ายาก อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่ติดตาม แม่ฉลองกับนางฟ้าด้วยครับเด้ออ่าถ้ามักกะกดไลค์กดแชร์นะครับ ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ